เรามาดูส่วนผสมของตะโก้กันค่ะ ส่วนผสมตัวตะโก้นะคะ แป้งถั่วเขียว ห้าสิบ กรัม แป้งมันสำปะหลัง สิบ กรัม น้ำอัญชัน หกร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม น้ำตาลทราย สองร้อยเจ็ดสิบแปด กรัม ลำไย ห้าสิบ กรัม ส่วนผสมหน้าตะโก้นะคะ หัวกะทิ สามร้อยยี่สิบสอง กรัม หางกะทิ สามร้อยยี่สิบสอง กรัม แป้งข้าวเจ้า สี่สิบแปด กรัม แป้งมันสำปะหลัง สิบ กรัม เกลือป่น เจ็ด กรัม น้ำตาลทราย ยี่สิบห้า กรัมค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันค่ะ นำน้ำอัญชันหรือน้ำใบเตยที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงในกระทะค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน และให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว จากนั้นเราจะนำแป้งถั่วเขียวและแป้งมันสำปะหลังใส่ลงไปค่ะ เมื่อแป้งมีลักษณะข้นหนืดและใสขึ้น จากนั้นเราจะใส่ลำไยลงไปค่ะ คนจนใสเนียนได้ที่ จากนั้นยกลงค่ะ ตักใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ต่อมาเรามาเตรียมส่วนผสมของหน้าตะโก้กันนะคะ นำหัวกะทิ หางกะทิ ใส่ในอ่างผสมค่ะ จากนั้นตามด้วยแป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวเจ้า ลงไปทีละเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากันช้าๆค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ จากนั้นนำมากรองใส่กระทะทองเหลืองค่ะ และนำขึ้นตั้งไฟอ่อนนะคะ คนจนแป้งมีลักษณะข้นหนืด เมื่อแป้งสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นค่ะนำมาตักราดบนตัวตะโก้ที่เราตักไว้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตะโก้ลำไย